วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นเขานะครับ
วันนี้ ทางเทศบาลตำบลบุดีหรือตำบลบุดีเราเนี่ย
5 กิโลอยู่ตรงนู้นครับ5กิโล
ได้จั ด
5 กิโลอยู่
วิ่งเทรลนะฮะ
หลังสุดเลยนะครับ5 กิโล5กิโลอยู่หลังสุดเลยนะครับ
วิ่งเทรล วันนี้ ก็ตอนนี้
เชิญนักกีฬาครับนักกีฬาครับ
พิธีกรหรือเบนนอกำลัง บรรยายอยู่นะครับ บรรยายอยู่
5กิโลอยู่นู้นสุดเลยนะครับ
ตอนนี้ ผู้ร่วม
เดี๋ยวเราจะปล่อย 21 กิโลก่อนนะครับ
เข้าวิ่งทั้งหมดครับ ก็400 คนนะฮะ
5กิโลอยู่หลังสุดเลยนะครับ
มีทา งหลายจังหวัดเชียงใหม่ก็มานะครับ ตอนนี้ รองนายกเราก็มาถึงแล้วนะครับ
โอเคนะครับน่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ
ที่เบยุยืนอยู่ตอนนี้ เป็นจุดสตาร์ทของ
5-10 นาทีนะครับ
หลายกิโลก่อนนะฮะ
ไหนพี่ตีนะครับขอเพลงหน่อยครับ
มันจะมี21 มี
ครับ
10 กิโลถึง5 กิโล
เดี๋ยวเราจะวอร์มก่อนนิดนึงนะครับ
นะครับ
โอเคครับ
อีกไม่นานก็ทาง ผู้จัดจะได้ปล่อยนะครับจะได้ปล่อย ว่าใครวิ่งจุดไหนเขามีจุดสตาร์ทอยู่นะครับ
สตาร์ทนะคะสตาร์ทให้ดูจุดสตาร์ทนักกีฬาด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็มีสท มีรองนายกครับ มาคุม
วอร์มร่างกายกันก่อนนิดนึงนะคะ
เองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเทศบาลตำบลบุดีเนื่องจาก
ยืดเส้นยืดสายก่อนที่เราจะออกสตาร์ทนะคะในวันนี้นะคะ
ทางเทศบาลตำบลบุดีเนี่ยได้จัด
บูดีเทรลซีซั่น 8 นะคะเราเดินทางมาถึง
บูดีเทรนนะฮะ วิ่ง สูงสุด
ซีซั่น8 กันแล้วนะคะวันนี้นะคะ
20กว่ากิโลนะฮะ 21 กิโลจากเทศบาลแล้วก็ขึ้นภูเขาแล้วก็ไปลง
และผู้จัดทริปในครั้งนี้ก็เป็นใครไม่ได้นะคะนายอับดุลเราะห์มานอับดุสลามนายกเทศมนตรีตำบลบุดีของเรานะคะ
ที่เขื่องบ้านไปนะฮะ แล้วก็วิ่งกลับมา ครับตอนนี้ก็ ตอนนี้
เดินทางมาถึงซีซั่น 8 นะคะ
มีนักกีฬาก็พร้อมอยู่แล้วนะฮะที่อยู่ข้างหน้านี่วิ่ง 21 กิโลนะฮะ21
ตอนนี้ให้ทุกท่านวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ
กิโลนี่เราจะวิ่งไปขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาบ้านไป แล้วก็เลี้ยวกลับมาทั้งหมด21 กิโลนะฮะแล้วก็วันนี้ ได้ ความร่วมมือนะครับ
ประชาสัมพันธ์มายังสมาชิกสภาค่ะสมาชิกสภาสทบุดีนะคะเชิญด้านหน้าจุดสตาร์ทเลยนะคะรวมตัวกันด้านหน้าจุดสตาร์ทเพื่อเก็บภาพนิดนึงนะคะ
จาก หลายๆจังหวัดนะฮะ มีเชียงใหม่ก็มีนะครับเชียงใหม่ก็มี ตอนนี้
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบุดีค่ะ
วอร์มก่อนนะฮะตาม
เชิญด้านหน้าจุดสตาร์ทเลยนะคะ
วอร์มก่อนนะครับ
ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารด้วยนะคะ
ตอนนี้ คณะ
สมาชิกสภานะคะขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ผู้บริหาร คณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลบุดีฮะมีท่านนายกมีรองนายกฮะและก็มีสมาชิก
เป็นทีมงานของบูดีเทรลที่อยู่กันมา8 ปีนะคะ เราไม่เคยทิ้งกันไปไหนนะคะและเราจะทำให้ยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะให้ทุกท่าน
ก็ตอนนี้ ที่ผม ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ทีมงานเทศบาลนะครับ
จารึกบูดีเทรลไว้ในความทรงจำของท่านนะคะ
ผู้บริหารและก็สท นะฮะสท ก็อยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหน้าเนี่ยหลังนี่ก็21 กิโลแล้วก็10 กิโลแล้วก็5 กิโลผมก็ไม่แน่ใจว่ามี กี่รุ่นทั้งหมดนะฮะ เราจะวิ่งวันนี้วิ่งไปนะฮะวิ่งไป
ประชาสัมพันธ์ไปยังนักวิ่งนะคะ
ก็ตาม คณะผู้จัดทำนะฮะ
ปล่อยตัวของเราในวันนี้จะมีเสียงพลุนิดนึงนะคะเราเกรงว่าทุกท่านจะตกใจนะคะ ต้องประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบก่อนนะคะ
ก็ตอนนี้มีคุณนายก็มาด้วยนะครับคุณนายนายก
ความพิเศษของซีซั่น8นะคะผู้จัดของเราเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบุดีเองนะคะ
แล้วก็ มีสท มีสทเขต1เขต2แล้วก็ เอ็นอยู่ตอนนี้ก็สจนะฮะสจ
เห็นเสื้อฟ้าๆนี่เป็น
จุเพงเราก็มาร่วม
sniper
จะวิ่งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> วิ่ง5 กิโลก็หอบแล้ว ไม่ไหว สำหรับอายุเองไม่วิ่งฮะกลัว
จะสังเกตเห็นเสื้อฟ้าๆนะคะทุกท่าน
ตอนนี้ทีมสตาฟนะครับ ทีมสตาฟ
เราจะมีทีม sweeper ค่ะ sweeper รั้งท้ายนะคะ
แล้วก็เราก็ได้รับความร่วมมือจาก
ตราบใดที่มีทีม sweeper อยู่ข้างหลังชีวิตของท่านจะถึงจุดเส้นชัยนะคะวันนี้นะคะ
บริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ มีหลายๆบริษัทนะฮะมีหลายบริษัทแล้วก็ตอนนี้มี
ท่านสามารถบริหารร่างกายกันก่อนได้เลยนะคะ
โอโป้นะฮะ โอโป้
ยืดเหยียด เหยียดเส้น
ฮะ
ผ่อนคลาย
ตอนนี้ทีม
และวันนี้ขอให้นักวิ่งทุกท่านสังเกตกล้องแดงดีๆนะคะถ้าท่านอยากได้รูปสวยๆนะคะ
แอโรบิกก่อนนะฮะเต้นแอโรบิก
แสดงว่านักวิ่งต้องยิ้มตลอดเวลาเลยนะคะเดี๋ยวนี้
ข้างบนเวทีก็วอร์มก่อนฮะวอร์ม แล้วก็ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยฮะก็จะมี
ขอเชิญ
หลายจังหวัดนะฮะ
ท่านบริหารอีกครั้งหนึ่งค่ะสมาชิกสภาท่านบริหาร
หลายจังหวัด ตอนนี้จากไหนครับ ยะลา นครอ๋อมาจากนครมาร่วมวิ่งเทรลของจังหวัดของเทศบาลตำบลบุดีที่เราจัดวันนี้ทั้งหมดฮะก็ประมาณ400คนนะครับ ก็ที่อยู่ข้างหน้านี่วิ่ง21กิโล21กิโล ต้องขึ้นภูเขาลูกนู้นนะฮะ ภูเขาแล้วก็จะไปลงที่
ขอเชิญคณะบริหารค่ะคณะบริหารเทศบาลตำบลบุดีนะคะ
อ่างเก็บน้ำเฉลิมพระเกียรติบ้านใบนะฮะ
ท่านผู้ใหญ่ของเรานะคะวันนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านของเราร่วมด้วยนะคะเรียกว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่ครบถ้วนจริงๆค่ะวันนี้นะคะขอเชิญทุกท่านเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับ ตอนนี้เราเก็บ ภาพเป็นที่
วันนี้ไม่มีฝนนะคะ
เก็บภาพที่ระลึกมี
เมื่อเช้าเราแอบหวั่นใจนะคะมีฝนปล่อยๆ
สมาชิก มีผู้บริหารและก็สมาชิก สภาเทศบาลมี ตัวแทนกำนันตำบลบุดีมีสจ
ท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศนะคะไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็ มีผู้ใหญ่บ้านมาร่วมหลายคนนะครับ
น้ำนะคะในวันนี้นะคะน้ำพร้อมสำหรับทุกท่านมากนะคะ
โดรนฮะ
เราวอร์มร่างกายมาได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ขอทุกท่านเข้าสู่จุดสตาร์ทนะคะ
ตอนนี้จะเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว อันนี้ทีมสตาฟนะฮะสตาฟ ครับสวยๆนะฮะบุดีนะครับ ทีมงานของบุดี
ค่ะก็วอร์มร่างกายมาได้สักพักแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลบุดีนะคะบนเวทีนะคะ
ทีมสตาฟฮะ ขอเรียนเชิญท่านนายก ขึ้นบนเวที
ขอเชิญท่านนายกคณะบริหารและสมาชิกสภานะคะขึ้นสู่เวทีนะคะ เราจะเริ่ม เปิดการวิ่งนะคะก่อนปล่อยทุกท่านจุดสตาร์ทนะคะ
ตอนนี้ ผมอยู่หลัง ข้างเวทีนะฮะ
วิ่งตื่นเต้นมากตอนนี้
ข้างเวทีแล้วก็ตอนนี้มี ก่อนจะปล่อยก็
บรรยากาศดีมากนะคะ
จะมี ท่านนายกตอนนี้ทีม
เราไม่มีฝนนะคะปีนี้นะคะ
แอโรบิกฮะทีมแอโรบิก
เทียบกับปีที่แล้วล้มลุกคลุกคลานในดินในน้ำนะคะปีนี้เราไม่มีฝนค่ะ
ฮะ ทีมแอโรบิก ก่อนที่จะวิ่งนะฮะ
ก็ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนายอับดุลลอฮ์อานอัลอับดุสสลามคณะ
ก็เชิญท่านนายกขึ้นสู่เวทีครับ
สมาชิกสภานะคะ
ตอนนี้นักวิ่งทั้งหมดนะฮะนักวิ่งมี21กิโลมี10
ขึ้นสู่เวทีนะคะ
15กิโลมี10กิโลถึง5กิโลนะฮะ แล้วก็ มี ผู้ร่วม วิ่งทั้งหมดประมาณ400คนนะครับ400คน ตอนนี้มีก็ มีผู้สูงอายุแล้วก็มีวัยรุ่น จะวิ่งไป บุดีเทรนเที่ยวที่ ถ้าจำไม่
เสียงปรบมือให้ทีมแอโรบิกของเราวันนี้ค่ะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะคะ ดุลเราะห์มานอัลอับดุสสลามคณะบริหารและสมาชิกสภาขึ้นสู่เวทีนะคะเพื่อกล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะ
ตอนนี้ มี ท่านนายก แล้วก็ผู้คณะบริหารแล้วก็ท่านสทนะฮะ กำลังขึ้นเวทีก่อนที่จะปล่อยนักวิ่งนะฮะ ก็มี คนที่มาร่วมวิ่งบุดีเทรนปีนี้เยอะมากนะฮะเยอะมากเห็นว่าประมาณ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ
เกือบ 4
วันนี้ผมรู้สึก ปลาบปลื้มจริงๆนะครับ เราเป็นไม่ต้องเป็นพิธีการมากนะครับ เรามาวิ่งที่บุดีคืออยากจะให้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เพราะว่า ปีนี้เป็นปีที่ 8 นะครับที่ผมจัดงานวิ่งบุดีเทรลนะครับตั้งแต่ปีแรก 2018 ปีนี้ก็ 2025 นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนักวิ่งทุกคนนะครับที่ขอพรให้ผมได้รับตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบุดีในวันนั้นนะครับวันนี้ก็ได้บรรลุผลแล้วนะครับก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ผม
ตอนนี้ นาย กกล่าว
ได้รับตำแหน่งผู้บริหารพร้อมกับคณะและก็สมาชิกสภานะครับปีนี้ก็พยายามที่จะ
เดี๋ยวฟังท่านนายก
Open House ตำบลบุดีเราให้ทุกคนมารู้จักตำบลบุดีเรานะครับปกติผมจะจัดภูเขาช่อง 5 ฝั่งบ้านผมนะครับตอนนี้มาจัดที่เทศบาลตำบลบุดีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ รู้สึกว่าพวกเราปีนี้คึกคักมากนะครับต่างจากปีก่อนครับเพราะว่าสงสัยน่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ด้วยนะครับพวกเราจึงคึกคักนะครับก็อยากจะเป็นผู้ประสบภัยแต่ว่าปีนี้ฝนวันที่ 28 ไม่ตกปกติวันที่ 25 ฝนจะตกหนักพวกเราจากนักวิ่งกลายเป็นผู้ประสบภัยมาหลายคนแล้วนะครับที่มาวิ่งนะครับ ก็ยังตึงเต็งกันยังไม่หยุดนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดพิธีบุดีเทรล 2025 นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านนายกนะคะนายอับดุลเราะห์มานอัลอับดุสสลามนายกเทศมนตรีตำบลบุดีนะคะเป็นผู้จัดบุดีเทรลในตำแหน่งนายกในซีซั่น8ของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะก็ขณะนี้นะคะเป็นเวลา 6:23 นาทีนะคะเราพร้อมที่จะปล่อยนักวิ่งทุกท่านแล้วค่ะ
นี่ผอ.กองสาธารณสุขฮะผอ.กองสาธารณสุขพร้อมด้วยทีมงานนะฮะ
เราจะเริ่มปล่อยตัวนักวิ่งนะคะจากประเภท 21 กิโลก่อนนะคะแล้วก็
กองสาธารณสุขฮะกับ
10 กิโลแล้วก็ 5 กิโลตามลำดับค่ะ
น้องบ้านนะครับพิธีกร
นักวิ่งพร้อมนะคะ21กิโลพร้อมไหมคะ
ตอนนี้
เบาจังเลยค่ะ
ขอเสียง21กิโลค่ะ ขอเสียง10กิโลค่ะ ขอเสียง5กิโล
5 กิโล5 กิโลอยู่หลังสุดนะฮะ
นักวิ่งพร้อมแล้วนะคะ
21แล้วก็
ค่ะเราจะเริ่มนับถอยหลังกันที่10นะคะ
15 10 กิโลนะฮะแล้วก็5 กิโลฮะ
เริ่มกันเลยนะคะพร้อมนะคะ10
9
8
7
7
7 6 5 4
6 5 4 3
3 2 1
2 ตอนนี้เริ่มนะครับเริ่มนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ตอนนี้ สัญญาเสียงแล้วก็มีจุพลุอะไรด้วยครับพลุนะฮะ จุพลุทางสองข้างถนนนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเทศบาลตำบลบุดี เสียงพลุนะครับเสียงพลุ
บูดีเทรลซีซั่น8ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการพิชิตบูดีเทรลในครั้งนี้นะคะ
ตอนนี้อยู่ข้างหลัง
ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเราจะมาเจอกันที่จุด finish อีกครั้งหนึ่งนะคะอินชาอัลลอฮ์ค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
<laughs> อยู่ข้างหลัง มีตาม ผู้ใหญ่ พวกวิ่ง 5 กิโลนี่ฮะ ข้างหลังนี่วิ่ง5 กิโล แล้วก็เลี้ยวกลับมา ที่เทศบาลต่อเขาจะมีจุดสตาฟคอยดูแล อำนวยการนะครับว่าใครจะวิ่ง5กิโลไปทางไหน
ค่ะระหว่างนี้ขอประชาสัมพันธ์นะคะใครพบเห็นกุญแจรถยนต์นะคะสีดำนะคะ
10 กิโลไปทางไหน 21 กิโลไปทางไหนมีทีมสตาฟอยู่ นะก็
ช่วย เก็บเอาไว้ที่
ตอนนี้ <coughs> ก็ได้ปล่อยคณะ
สตาฟนะคะที่กองอำนวยการนะคะ
วิ่งทั้งหมดนะครับ คณะจากหลายหลายจังหวัดเห็นว่าเมื่อกี้ผมได้สัมภาษณ์ นักวิ่งมาจากนครมาจากเชียงใหม่ก็มีนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่หน้าเทศบาลตำบลบุดีนะครับ เทศบาล แล้วก็ตอนนี้ ก็เหลือแต่ผู้บริหารแล้วก็มีสทแล้วก็ ทีมงานนะฮะทีมงานก็ยังอยู่มี ก็มีทั้งสทมีรองนายก แล้วก็ทีมงานนะฮะ มี5 โล 5 โลเชิญครับ5 กิโลนี่รู้สึกว่า อายุมากมากหน่อยนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่มูซีบุดีนะครับ มาร่วมงานด้วยผู้ใหญ่ ก็ได้รับ สนับสนุนจากโอโป้นะฮะเป็นซุ้มประตู แล้วก็มีบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านนายก
หากมีนักวิ่งที่ตกค้างเพิ่งมาถึงนะคะท่านเช็ค
ไปติดต่อมานะฮะ
bib แล้วเริ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ
แล้วก็นี่
นักวิ่งที่เพิ่งมาถึงสามารถเช็ค
ประธานสภา
bib และเริ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ
กับสทเบยากะเตมาเรานะครับ ตอนนี้พวกที่ยืนอยู่ตรงนี้จะวิ่ง1 กิโลนะฮะ
ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่ๆ staff นะคะ แล้วก็นักวิ่งท่านใดที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ถ้าท่านพบเห็นกุญแจรถนะคะ ขอให้ท่านนำมาที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะกุญแจรถยนต์
จะวิ่ง ผมก็จะ เดินตามไปด้วยนะฮะ วันนี้
กุญแจรถนะคะกุญแจรถท่านใดที่พบเจอนะค คะ
อ่ะ
เราเจอแล้วค่ะเราเจอแล้วนะคะนักวิ่งท่านใดที่เพิ่งมาถึงนะคะท่านสามารถสตาร์ทได้เลยนะคะ
เจอ ผมกับคณะสท ที่วิ่ง1 กิโลนะฮะวิ่ง1 กิโลก็เริ่มแล้วนะครับมีทางสจจูเพง หลายหลายคนนะฮะสทหลายหลายคนผมก็ได้ นายกก็ได้เชิญให้มาร่วมงานนะก็แต่ว่าเราจะไม่วิ่งนะเราจะไม่วิ่งเพราะไม่ไหวแล้ว ที่อยู่ตอนนี้ก็ถนนหน้าเทศบาลแล้วก็มีสนามกีฬาสนามฟุตบอลของเทศบาลตำบลบุดี ตอนนี้ ที่ผม ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็วิ่ง1 กิโลนะฮะ1 กิโล <laughs>
Dia tak ada.
ก็ตอนนี้ ผมก็ขอขอบคุณที่ดูวิดีโอเที่ยวนี้แล้วก็จะ ลงเป็น YouTube นะฮะเป็น YouTube เราหาดูได้นะครับ โอเค Sekat ni saja dengan kata wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.